จากนโยบายประเทศไทย สี่จุดศูนย์ กำหนดให้หน่วยงานราชการรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายได้จัดทำโครงการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data Analytics สำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย พร้อมพัฒนาระบบสารสนเทศเพื่อการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์ระบบจดทะเบียนชาวไร่อ้อยแบบดิจิทัลให้เกิดการบูรณาการฐานข้อมูลกลางหน่วยงานภาครัฐร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย จัดได้ว่าอ้อยเป็นพืชด้านเศรษฐกิจและน้ำตาลทรายเป็นสินค้าเศรษฐกิจที่มีความสำคัญต่อการส่งออกของประเทศไทยซึ่งจะให้ประโยชน์มากมายมหาศาลด้านข้อมูลและความรวดเร็วการจดทะเบียนแก่ชาวไร่อ้อย
ในธุรกิจอ้อยน้ำตาลทรายโดยส่วนตัวอยากใช้นวัตกรรมนำอุตสาหกรรมอ้อยน้ำตาลทราย โดยนำผลงานวิจัยและพัฒนามาสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆให้กับธุรกิจไม่อยากให้ธุรกิจอ้อยน้ำตาลทรายยังผลิตอยู่แต่น้ำตาลอยากให้ผลิต product ใหม่ๆ ซึ่งเกิดจากผลงานวิจัยและพัฒนาของภาคการศึกษาของมหาลัยต่างๆหรือหน่วยงานต่างๆที่มีผลงานวิจัยและพัฒนานำมาผลิต product ใหม่ๆ ซึ่งมีมูลค่าเพิ่มขึ้นหรือสร้าง value added เพิ่มขึ้น
ดังนั้นโครงการการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่หรือ Big Data Analytics สำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายระยะที่สอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจัดเก็บและเชื่อมโยงข้อมูลการมีส่วนร่วมของประชาชนในด้านที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายเพิ่มเติมได้แก่ด้านน้ำตาลเช่นปริมาณคุณภาพแนวโน้มด้านราคาน้ำตาลในประเทศและต่างประเทศแนวโน้มด้านการส่งออกน้ำตาลรวมถึงข้อมูลอื่นๆบูรณาการพร้อมกับโครงการระบบการจดทะเบียนชาวไร่อ้อยแบบดิจิทัลใช้ระยะเวลาเพียงหนึ่งวันถือเป็นความสำเร็จการเชื่อมโยงกับระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์เพื่อการบริหารงานที่ครอบคลุมการดำเนินการในทุกด้านเพื่อเกษตรกรชาวไร่อ้อยอย่างแท้จริงของสำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย
ข้อมูลของอ้อย ข้อมูลของน้ำตาล ข้อมูลความเคลื่อนไหวของราคาน้ำตาล สัดส่วนของการผลิตน้ำตาลทรายกับเอทานอล ถ้าเกิดเราสามารถคาดคะเนได้ปริมาณเอทานอลในแต่ละปีจะใช้เท่าไหร่ จะทำให้เราสามารถที่จะนำปริมาณการใช้เอทานอลนั้นเนี่ยมาวางแผน ที่จะ จัดสัดส่วนในการผลิตน้ำตาลทรายกับปริมาณเอทานอลได้ เพื่อที่จะทำให้รายได้ของระบบ อ้อยน้ำตาลทรายเนี่ยดีที่สุดนะครับ นี่คือประโยชน์ของ Big Data พี่น้องชาวไร่เนี่ยมาพร้อมบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ แล้วก็มายื่นบัตรประชาชนนั้น เราก็สามารถที่จะดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยนะครับ มาดำเนินการจดทะเบียนให้พี่น้องชาวไร่ได้เลย
แนวโน้มอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทย มีการเติบโตที่สูงขึ้น และเป็นปัจจัยที่ทุกหน่วยงานจำเป็นต้องมีและพัฒนาเพื่อสร้างการแข่งขันเชิงเปรียบเทียบ อีกทั้งการเข้าสู่ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ส่งผลให้เกิดการปรับตัวของภาคธุรกิจ เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก จึงจำเป็นต้องสร้างความพร้อมของระบบสารสนเทศของหน่วยงาน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วด้านผู้ประกอบการและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับอ้อยและน้ำตาลทราย ต้องมีข้อมูลประกอบให้เห็นแนวโน้ม และวิเคราะห์อนาคตสำหรับอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทราย